สวัสดีครับสวัสดีครับ จริงๆอ่ะ อาจารย์ว่าจะให้ถึงหนึ่งร้อยสิบไม่ได้แล้วว่ะอืม อาจารย์หมดแรงแล้ว <laughs> หมดแรงค่ะ พระเจ้า ช่วยกล้วยทอด เป็นว่าลูกค้าคนนี้เป็นพักเบรกของ ของรอบนี้แล้วกันเนาะ จะบอกว่าของค่ำคืนนี้ไม่ได้ขอเผื่อคืนพรุ่งนี้ อาจารย์ไม่แบบไม่มีสมาธิ วันนี้สมาธิเยอะหน่อยทำบุญเยอะครับ ฉะนั้นอาจารย์จะบอกว่าลูกค้าคนต่อไปลูกค้าคนที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ ถามอาจารย์มาว่า อาจารย์คะหนู อยากทราบว่า ลูกหมา ลูกหมาที่ตายไปแล้ว ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่หนูทำไปให้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้รับหนูต้องทำยังไงลูกหมาถึงจะรับรู้ในสิ่งที่หนูส่งไปให้ได้ เพราะหนูเป็นห่วงลูกหมาตัวนี้เหลือเกิน อืม จิตเมตตา น่ารักจังเลย อาจารย์จะบอกว่าการอุทิศส่วนกุศลครั้งนี้ ลูกหมาตนตัวนี้นะคะ ได้รับ เอ่อ ได้รับเพราะว่าลูกค้าทำดีมากเลย ลูกค้ากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล <laughs> อุทิศส่วนกุศลแถมบังสุกุลด้วยเหรอ น้อยมาก แทบจะไม่มีเลยค่ะ คน มนุษย์คนเราเนี่ย ต่อให้รักแค่ไหนก็ไม่คิดหรอก เรื่องบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายไปให้สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเราอะแต่ลูกค้าทำ ลูกค้าเห็นว่าลูกค้า อาจารย์เห็นว่าลูกค้าทำมา อุ๊ย แสดงว่ารักมากเลยใช่ไหม ได้รับค่ะ ได้รับมากเลยนะคะ กับการบังสุกุลที่เราทำไปให้สุนัขนะคะ ทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็ ถามว่าดีไหมดีหมดเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรที่จะแปลว่าเขาไม่ได้รับรู้รับทราบนะคะ เพราะดวงจิตเราผูกพันกับสุนัขตัวนี้จริงๆนะคะ สิ่งที่น้องทำอ่ะ อาจารย์ อ่านแล้วก็อึ้งอ่ะ อึ้งค่ะ เออ ไม่ ไม่คิดว่า จะมีคนคิดได้นะคะ บางทีอาจารย์ยังคิดไม่ได้เลยเนี่ย ฉะนั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะผม อาจจะเป็นสั้นๆแต่ซึ้งมากเลยอ่ะ สัตว์โลกนะคะ ซึ้งมากเลย ขอให้ทุกคนรักกันอย่างนี้ แบบนี้ไปแบบ แบบนี้อ่ะ ขอให้มีสักแบบร้อยคนมีสักเก้าสิบเก้าคนน่ะ ให้มีคนเลวร้ายอยู่แค่คนเดียว <laughs> ในร้อยนะคะ โลกจะได้แบบน่าอยู่เนอะ ฉะนั้นคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะผม เอาไว้ คลิปต่อไปคงวันหลังแล้วเนาะ แต่ไม่รู้วันไหนนะคะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะผม รักนะจุ๊บจุ๊บสู้ๆนะคะผม ขับรถต่อแล้วว่า จอดนานเยี่ยว <laughs>